สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัทจะมาแนะนำนะครับ สิ่งที่ควรรู้ดีกว่านะครับเป็นสิ่งที่ควรรู้ในเกมแล้วจะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะเล่นเกมได้สนุกยิ่งขึ้นทำให้ account เพื่อนๆไปได้เร็วนั่นเองนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าวันแรกนะครับนัทก็เลเวล25 แล้วนั่นเองนะครับนัทรีไปแค่ 2 ครั้งเองก็คือใช้ 60 เพชรกับ 120 เพชรนะครับวันแรกนัทไม่ได้รีนะเพราะไม่ทันเกมนี้นะครับอ่ะสิ่งแรกก่อนเลยนะครับสิ่งแรกที่เพื่อนๆควรรู้นะครับในเกมนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ คือ อะไรเอ่ยคือ Daily Quest นะครับของเกมนี้นะครับทุกๆอย่างของเกมนี้รีเซ็ตตอนเที่ยงวัน เที่ยงวันของเกมนะครับ เที่ยงวันของเกมปุ๊บนะครับจะเป็นการรีเซ็ตทุกอย่างเลยใน Daily ซื้อของทุกอย่างนะครับในทุกๆอย่างนะครับเที่ยงวันอย่าลืมนะครับฉะนั้นเกมมันเปิด 7 โมงเมื่อวานนะครับเกมมันรีไปแล้ว 1 รอบนะครับอันนี้เรียกได้ว่าถ้าเป็นเวลาของเราอะเราเรียกว่าเป็นวันที่ 2 แต่เวลาของเกมอะมันวันที่ 3 แล้วนะครับอ่ะถ้าใครเล่นตั้งแต่วันแรกนะครับเราจะเห็นได้เลยว่า login ของเกมเนี่ยมันเป็นวันที่ 3 แล้วนะครับอ่ะก็คือจะเป็นวันที่ 3 แล้วก็คือวันนี้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคไหมอ่ะประมาณนั้นอ่ะเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องความสำคัญของ quest กันดีกว่านะครับสำหรับความสำคัญของ quest ในเกมนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวนะเปิดดูก่อนเกมนี้มันแบบแอบดู interface ยากในมุมมองของนั้นนะอ่ะสองอันนี้เป็น resource ที่สำคัญที่สุดก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ Energy นะครับถ้าเพื่อนๆ login อ่ะประมาณสักช่วงนี้ช่วงเช้าของเกมนะครับคือถ้าตีเป็นเวลาในเกมของ เขาเรียกว่า4โมงเย็นของเกมเนี่ยก็คือจะประมาณตี 4นะครับตี 4ตี 5ของเกมเนี่ยผมจำไม่ได้แต่อยู่ที่ประมาณนั้นนะครับอ่ะแล้ว8โมงเย็นก็คือจะประมาณช่วง 4-5 โมงนั่นเองถ้าเพื่อนๆนะครับเล่นเกมในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับยังไงเราก็จะได้ Energy ฟรีๆ120 Energy นะครับซึ่งถือว่าสำคัญมากครับ120 Energy ก็ตีเป็นเพชรก็120 เพชรก็1โรนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เป็นเหมือนกับอะไรง่ายๆที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับต่อให้เราทำ Daily Quest เสร็จแล้วเรากดรับมันก็จะได้ Energy นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้สำหรับ Quest นะครับอ่ะอันที่2ครับสิ่งที่สำคัญต่อมานะครับก็คือจะเป็น Voyage Momento นั่นเอง อันนี้นัดใกล้ได้แล้วแต่นัดไม่มี Energy ทำนะครับอ่ะก็คือเราจะสามารถได้ตัว SSR ฟรีจากตรงนี้เยอะมากๆนะครับอ่ะตัวแรกนะครับเราจะได้ไมต้าซ้ำนะครับเฟเข้าเราจะได้เฟเข้าซ้ำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ล็อกอินจากวันที่3นะครับและเราก็จะได้ตัวนี้อีกนะครับซึ่งตัวนี้ลาวินยาลาวินยานี่ถือว่าเก่งมากๆนัดชอบสายสีแดงนะครับหรือว่าสายเบรเกอร์ของเกมนี้มากๆนะครับแล้วก็รวมถึงอาวุธนะครับอาวุธ สีรุ้งของสีรุ้งอะไรต่างๆเราจะได้จากตรงนี้นั่นเองครับซึ่งหลายๆคนนะครับถามว่าอ้าวแล้ว quest เราจะทำยังไงให้เสร็จนะครับ quest นะครับเพื่อนๆไม่ต้องสนใจเลยแค่กด go now แล้วเราก็ทำไปนั่นเองครับพูดง่ายๆนะครับ quest อะไรก็แล้วแต่นะครับให้เราทำแค่ครั้งเดียวนะครับให้เราทำแค่ครั้งเดียว ไม่ต้อง 3 ดาวก็ได้ทำครั้งเดียวปุ๊บแล้วก็ผ่านไปทำครั้งเดียวผ่านไป พอเราถึงเลเวลตันสมมติตอนนี้เพื่อนๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ 15-20 ใช่ไหมครับมันยังไม่ปลด 25 แม้นั้นก็ไม่ทำเราก็ทำแค่ 20 แล้วก็รอทิ้งไว้ แล้วเราก็ไปกดปลดนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับการทำ quest แล้วกันสิ่งที่เราควรจะโฟกัสเลยนะครับแต่มันก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันจะทำให้เราติดนะครับก็คือจะเป็นพวกเหมือนกับใช้ endurance หรือว่าใช้ energy นั่นเองนะครับอันนี้นะอยากให้เพื่อนๆโฟกัสและถ้าเพื่อนๆผ่านแล้วก็ให้เข้าไปกดที่ challenge quest มันก็จะได้ของนะครับมันได้ของเยอะมากนะครับเนี่ยมันก็จะได้ของได้เพชรได้นู่นได้นี่ได้นั่นนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งน่ารู้อันที่ 2 ที่นัดอยากจะให้เพื่อนๆโฟกัสนะครับไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสอะไรเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับต่อมานะครับสิ่งที่เราจะรู้เกี่ยวกับตัวละครนะครับก็คือสิ่งพวก skill หรือว่า rank ตรงนี้นั่นเอง skill อัพแล้วอัพเลย แต่เราสามารถที่จะ activate นะครับสามารถที่จะมี 2 skill ได้นั่นเองนะครับ2 skill ถ้าเพื่อนๆอยากได้นะแนะนำให้ฝั่งขวาเป็น Active ฝั่งซ้ายเป็น Passive นั่นเองนะครับ เพราะเราไม่สามารถที่จะใช้ 2 Active ได้ที่จริงมันก็ใช้ได้แหละ แต่มันจะไม่คุ้มกันนั่นเองนะครับ แล้วเราก็มาเลือกใส่ skill ตรงนี้นะ เพราะว่าช่อง skill ที่เราใช้มันจะได้แค่ 1 2 3 4 นั่นเองนะ Passive เนี่ยเราจะเลือกได้แค่อันเดียวนะครับอ่ะโอเคไหม skill มันก็จะมีเลือกให้ได้ skill เนี่ยเราจะสามารถใช้ได้2 skill นะครับ Passive นะครับเราจะใช้ได้ 1 อัน Reaction เราจะใช้ได้ 1 อันนั่นเองนะครับอ่ะก็คือ skill 2นะครับ Passive 1 Reaction ก็คือเหมือนเป็นเคาน์เตอร์นั่นแหละอีก 1 นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เป็นข้อควรรู้ไว้นะครับอ่ะ skill เนี่ยเราสามารถที่อัพได้อันเดียวแต่เราก็สามารถที่จะได้เหมือนกับลูกแก้วฟ้านะครับในจากการเหมือนกับทำ quest ลง PVP อะไรแล้วแต่นะครับเกมมันจะแจกให้เราเหมือนกับฟรีๆอยู่แล้วนะครับอ่ะแต่ถ้าใครอยากแบบอยากซื้อก็มีขายนะครับเป็นรายเดือนกับรายสัปดาห์นั่นเองนะครับอ่ะก็เราสามารถที่จะเอาไปได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นเหมือนกับ trick ในการที่จะทำให้เพื่อนๆเหมือนกับเข้าใจนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะอันสุดท้ายนะครับนัดทำไปแล้วแหละในคลิปที่แล้วแต่หลายๆ คนอาจจะไม่ได้ดูนะครับก็คือตัวละครเราจะทำยังไงให้เก่งขึ้นนะครับง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆเข้าไปที่ talent ตรงนี้นะครับฝั่งขวานะอันนี้มันน่าจะปลดตอนสักประมาณ 15 หรือ 20 นี่แหละนะจำไม่ได้นะครับให้ถ้าเพื่อนๆตัวละครเพื่อนๆสีไหนเล่นเยอะสุดสมมติ หลายๆคนนะเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆเล่นเบอร์เรียลก็เน้นสีม่วง ถ้าเพื่อนๆเล่นโคก็เน้นสีอะไรเอ่ยสีฟ้านั่นเองเดี๋ยวนะยกตัวอย่างอย่างเช่นกอเรียละกันกอเรียก็จะเป็นเหมือนกับWatcher Part นั่นเองนะครับอ่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะเน้นมาอัพ skill นี้ได้ครับก็คือทุกตัวละครที่อยู่ในสีเหลืองจะเก่งขึ้นหมดเลยนะครับหลายๆคนจะลืมแล้วก็ไม่กล้าห่วงนะครับมันใช้ point ไม่เยอะเลยครับเพื่อนๆมันใช้ point น้อยมากนะครับมันใช้ point น้อยจริงๆเนี่ยเรากดอัพไปเลยปุ้มเห็นไหมนะอัพไปแล้วปุ๊บอ่ะถ้าเราอัพไม่เต็ม ถ้าเราไม่เต็ม 10 มันจะไม่ปลดล็อกอันต่อไปนะครับ ฉะนั้นมันบังคับให้เราอัพเต็ม 10 ปุ้ม คือแต้มพวกนี้มันจะได้เยอะมากๆนะครับ จากเหมือนกับ quest นู่นนี่นั่น แต่แต้มเนี่ย material เนี่ยเพื่อนๆกดเข้าไปแล้วก็เลือกได้เลย มันจะเป็นแบบเหมือนกับ Star Trial นั่นเอง อันนี้นะแนะนำให้เพื่อนๆทำนะครับอ่ะทำแล้วเราก็จะได้มานั่นเองนะ แล้วก็ทำให้เราอัพแล้วตัวละครเราก็จะเก่งๆขึ้นเลยนั่นเองนะครับอ่ะอันสุดท้ายก็คือจะอยู่ในตรงนี้นะครับ crossing world นะครับอ่ะนัดเรียกว่า เราจะเรียกว่ามันเป็น Daily ละกันตรงกลางนะครับ ตรงกลาง สำหรับเป็นแคมเปญใช่ไหมขวามือ Spiral of Destiny ไม่ใช้ Energy ใดๆทั้งสิ้น เบื่อก็มาทำนะครับแล้วก็จะได้เหมือนกับแต้มนู่นนี่นั่นนะครับ ฝั่งซ้ายนัดเรียกว่าเป็น dungeon รายวันละกันนะครับdungeon รายวันไม่ว่าจะเป็นบอสหาของนู่นนี่นั่นนะครับ สิ่งที่นัดอยากให้เพื่อนๆสังเกตคือ attempt เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องเป็น0/1ทุกวันนะครับ ทุกอัน แต่ไม่จำเป็นทุกอันทุกอันก็ได้อย่างเช่นอ่ะอย่างเช่นสิ่งที่นัดแบบ สนใจน้อยสุดก็คือ level คือณตอนนี้เลยไอ XP ของนัดมันเยอะมากนะครับแต้ม XP มันเยอะมาก และมันไม่คุ้มกับการที่เราเอา Energy ไปแลกเพื่อที่จะได้เหมือนกับ Extra Reward เพิ่มขึ้นมา ฉะนั้นนัดจะ skip อันนี้ไป แต่อันที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นเนี่ย Star Trial สัญลักษณ์เนี่ยเพื่อนๆควรที่จะไปลงนะครับ ซึ่งเราจะลงอันไหนมันจะมีอยู่ 5 อัน ให้เราลงอันนี้ลงซ้ำอันเดิมก็คือลงอันที่เราลงดาวไปแล้วนะครับ อะไรก็ตามที่เรายังไม่ได้ลงมันจะไม่นับเป็นเหมือนกับเป็น daily หรือว่า extra reward ที่เราจะได้นั่นเองนะครับ extra reward เนี่ยเราจะได้จากตรงนี้เท่านั้นนะเนี่ยเราจะได้จากตรงแบบลงด่านซ้ำเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมด่านซ้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ลงอ่ะเดี๋ยวนั้นยกตัวอย่างไปอย่างเช่น สมมตินัดยังไม่ได้ลงอ่ะมาตรงนี้อันนี้ก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะขอดูก่อน ถ้ายังไม่ได้ลงมันจะขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ายังไม่ได้ลงมันจะขึ้นเป็นแบบอ่ะมันจะขึ้นเป็นอย่างเงี้ย มันจะไม่มีแบบเหมือนกับสัญลักษณ์สีเหลืองๆขึ้นนะครับโอเคไหมเพราะนัดไล่เคลียร์ไปหมดแล้วแหละก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับในการที่ลงนะครับ อันที่ priority น้อยสุดก็คือจะเป็นเหมือนกับ EXP นะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับตาเนี่ย คือนัดยังไม่ลงเพราะว่า energy ถือว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมาก แล้วก็ตีบอสนะครับ ตีบอสนั้นก็ยังไม่ได้ลงเพราะว่าแต่ของสำคัญไหมสำคัญนะครับอ่ะสำคัญนะก็ยังไม่ได้ลงเพราะว่า energy ยังไม่มีนั่นเองนะครับอ่ะโอเคไหม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับทิปแล้วก็trick คร่าวๆในการที่จะทำให้เพื่อนๆ ตัวละครของเพื่อนๆ เก่งขึ้นในเกม Sword of Convallaria นั่นเองนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า ช่วงนี้นะจะลงคลิปถี่บ่อยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆติดตามด้วยแล้วกัน ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม MYRO Gaming ด้วยนะครับ นัดโพสต์ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะครับ ใครอยากอ่านไกด์ที่เป็นแค่เหมือนไกด์คำพูดก็เข้าไปดูได้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม